คุณผู้ชมวันนี้เซลกระปุกจะพามาดูรถครอบครัว 7 ที่นั่งในงบแค่ 100,000 กว่าบาทสำหรับรุ่นขายดีวันนี้ของเรานะคะนั่นก็คือรุ่น Toyota Avanza นั่นเอง คันนี้เนี่ยจะได้เป็นเครื่อง 1.5 นะคะนี้รุ่นท็อปสุดตัว S ปี 2011 เกียร์ออโต้ไม่เคยติดแก๊สมาก่อนค่ะ ราคาปกติหน้าป้ายวันนี้ 208,000 บาทว่าถูกแล้ว คลิปนี้เซลกระปุกมีส่วนลดมอบให้คุณผู้ชมช่องทางกวงเสงกันอีกเช่นเคยเหลือเพียงแค่ 188,000 บาทเท่านั้นนะคะ เพียงแค่ติดต่อกับเซลกระปุกได้ที่เบอร์โทรด้านบนนี้เลยนะคะที่ 098 980 7503 นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราพาชมคันนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะสำหรับตัวรถคันนี้เนี่ยจะได้เป็นสีบรอนซ์เงินสีสวยดูแลรักษาง่ายนะคะ ไฟหน้าเดิมไม่มีร่องรอยแตกรอยร้าวมาพร้อมกระจังหน้าที่เป็นทรงโครเมียมด้วยนะคะ แล้วก็คันนี้เนี่ยคุณผู้ชมค่ะเขาจะเป็นตัวไฟนะคะ แบบสภาพเดิมๆสวยๆไม่มีร่องรอยแตกรอยร้าวมานะคะกันชนด้านล่างนี้ได้ไฟตัดหมอกคู่หน้าอันนี้สีเดิมๆบางๆบอกเลยว่ายังไม่ได้มีการเก็บสีเก็บงานแน่นอนสำหรับตัวล้อคันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นล้อโตโยต้าสภาพสวยๆค่ะคันนี้นะคะก็จะได้เป็นตัวซีรีส์ยางนะอยู่ที่ขอบ 15 นิ้วนั่นเองนะแล้วก็ตัวสีด้านข้างคันนี้ สวยเนียนกริบไม่มีรอยเฉี่ยวรอยชนอุบัติเหตุแล้วก็รุ่นท็อปเนี่ยนะคะต่างกันยังไงก็คือที่จับประตูเขาจะเป็นดีไซน์โครเมียมแบบนี้ และภายในเขาจะเป็นโทนสีดำค่ะคุณผู้ชม ตัวรถคันนี้นะคะซอกสีแห้งเดิมจากโรงงาน 100% การันตีรถไม่เคยมีอุบัติเหตุแน่นอนนะคะนี่เม็ดอาร์ครอยดอทจะเห็นได้ว่าเดิมๆมาจากโรงงานนะคะ ภายในของตัวคอนโซลเนียนกริบคุณผู้ชมค่ะไม่มีรอยขีดรอยข่วนมาเลยนะแล้วก็ได้เป็นตัวหน้าจอ Android Touch Screen นะซึ่งเจ้าของเดิมเขาก็ติดตั้งมาให้แบบพร้อมใช้งาน พร้อมดูหนัง พร้อมฟังเพลงและยังเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะคะ ระบบแอร์คันนี้จะเป็นแอร์แบบมือหมุนค่ะคุณผู้ชมค่ะมาพร้อมกับตัวเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนั่นเองนะคะสภาพภายในของตัวเบาะคันนี้เป็นเบาะเดิมไม่มีร่องรอยฉีกขาดเป็นเบาะสีดำและกราฟิกสวยๆด้วยนะจ๊ะไปดูด้านหลังกันต่อเลยค่ะคุณผู้ชม ด้านหลังคันนี้นะคะ ภายในกว้างมากๆขึ้นลงกันแบบสะดวกสบาย เป็นรถครอบครัว7ที่นั่งสไตล์ MPV ที่ดีไซน์กระทัดรัดใช้งานง่ายสุดๆ คล่องตัวมากค่ะคุณผู้ชม ตัวแอร์ด้านหลังนี้นะคะแอร์เย็นฉ่ำแน่นอนค่ะเขามีแอร์ทั้งแถวหน้าและแถวกลางด้วยนะคะ ด้านหลังไม่ต้องกลัวร้อน อากาศจะ 39 40 องศาแค่ไหนก็เอาอยู่นะตัวนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะซอกสีเดิมจากโรงงานหัวน็อตเดิมนะคะ ไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักชนท้ายมา แล้วจะบอกว่ารุ่นนี้นะไม่ใช่แค่เป็นรถครอบครัวอย่างเดียว คุณผู้ชมสามารถถอดเบาะหลังออกได้ หรือว่าจะพับเบาะนะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการวางของได้เลยนะคะคุณผู้ชมคะอย่างแม่ค้าออนไลน์ แม่ค้าตลาดนัดนะคะ เป็นลูกค้าปลุกเยอะเหมือนกันนะคะซึ่งซื้อไปไว้แบบว่าใช้งานเก็บของนั่นเองนะคะขนของเนาะแล้วก็ในส่วนของตัวรถภายในคันนี้นะคะ ก็จะเป็นกระจกไฟฟ้ารอบคันปรับออโต้ฝั่งคนขับ มีในส่วนของตัวเม็ดอาร์ครอยดอทเดิมมาจากโรงงานให้อีกด้วยนะตัวเบาะฝั่งนี้เนี่ยคุณผู้ชมไม่มีรอยฉีกรอยขาดเลย แล้วก็ยังได้เป็นตัว กระจกนะคะที่สามารถปรับไฟฟ้าได้ทั้งสองฝั่งซ้ายขวา พวงมาลัยรุ่นนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยแบบแอร์แบ็กนะคะคุณผู้ชมคะมีแอร์แบ็กมาให้ฝั่งคนขับด้วยนั่นเองนะ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์คันนี้ค่ะ ก็จะได้เป็นเครื่องขนาด 1.5 ลิตรเบนซินเดิมๆไม่เคยติดตั้งแก๊ส ภายในนะคะ ก็จะเป็นตัวซอกสีแห้งเดิมจากโรงงาน คุณผู้ชมให้ดูหัวน็อตเลยซูมใกล้ๆคือไม่มีรอยขันน็อตจริงๆ คือเป็นน็อตเดิมแน่นอนนะ แล้วก็เป็นตัวแผ่นเพจหมุดเดิมสติกเกอร์มอกใดๆ คืออยู่ครบทั้งหมดนะคันนี้ราคาโปรโมชั่นเนี่ยลดเหลือเพียงแค่ 188,000 บาท คุณผู้ชม สนใจรีบด่วนเลย 7 ที่นั่งราคาถูกราคาดีแบบนี้ปุกเหลือแค่คันสุดท้ายแล้วนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ 0989807503 หรือแอดไลน์เบอร์นี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ วันนี้คลิปนี้จะต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ